หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
รายการครัวหมอเขียว อาหารปรับสมดุล อาหารเป็นยา อาหารเป็นหนึ่งในโลก โดยจิตอาสาสวนป่านาบุญ 6 กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อชลิตานามสกุลแลงนะคะ อาศัยอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้จะขอ อนุญาตมาแบ่งปันสภาวะธรรมในการ ทำอาหารสุขภาพปรับสมดุลแบบของชาวแพทย์วิธรรมเราใช่ไหมคะ ของสำหรับตัวเองแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือมีความภาคภูมิใจนะคะในตัวเองที่เราสามารถที่จะทำอาหาร ปรับสมดุลแบบของแพทย์วิถีธรรมก็คือของเรานี่นะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะ ก็ภูมิใจที่ตัวเองสามารถทำได้ในเรื่องของการที่เราสามารถปฏิบัติศีลข้อหนึ่งได้ด้วยนะคะ ศีลข้อหนึ่งในเรื่องของการฆ่าสัตว์ ในระดับที่หยาบก็คือเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่สนับสนุนในการฆ่านะคะ ในส่วนนี้ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำได้ค่ะ ต่อมาก็คือสิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นเรื่องของความเรียบง่ายในชีวิตนะคะ เมื่อก่อนนะคะในการปรุงอาหารเนี่ยเราก็จะใช้ พวกเครื่องปรุงต่างๆใช่ไหมคะ หลายๆอย่างเราก็จะ ไปหามานะคะเราไปสรรหาเครื่องปรุงต่างๆที่จะมาปรุงอาหารของเราให้อร่อยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้พอเราหันมาที่จะมาปรุงอาหารด้วยเกลืออย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตของเรามีภาระน้อยลง มีความเรียบง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้อย่างนึงก็คือเรื่องของการประหยัดด้วยนะคะ เราไม่ซื้อเครื่องปรุงใช่ไหมคะ เรา ลดในเรื่องของเครื่องปรุงแต่งต่างๆนะคะ ก็ทำให้เราประหยัดเงินได้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้อีกสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพนะคะ เราทำอาหารสุขภาพ เรารับประทานอาหารสุขภาพก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ การลดละกิเลสใช่ไหมคะของนักปฏิบัติธรรมก็จะมีการ ลดกิเลสล้างกิเลสใช่ไหมคะของตัวเองก็มีความรู้สึกว่าความภาคภูมิใจของตัวเองในอย่างนึงก็คือว่าเราสามารถที่จะลดเรื่องของกามในการติดรสชาติอาหารต่างๆได้นะคะ เรามาฝึกการทำอาหารแบบปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวกินอาหารแบบปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวก็ทำให้เราลดในเรื่องของกามในเรื่องของรสชาติของอาหารต่างๆได้ด้วยนะคะสำหรับตัวเองแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ตัวเองได้มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็ได้มาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองในส่วนนี้ได้ก็มีความภาคภูมิใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ ค่ะก็ ขออนุญาตแชร์เพียงเท่านี้สำหรับอันนี้กราบขอบพระคุณที่ได้ให้ร่วมบำเพ็ญค่ะสาธุค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะวันนี้จะมาแบ่งปัน การทำอาหารปรับสมดุลนะคะ ในสไตล์ของแพทย์วิถีธรรมวันนี้จะนำเสนอเมนูที่ชื่อว่า ต้มยำผักรวมเรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมหรือว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ
วัตถุดิบฤทธิ์เย็นที่ใช้ในวันนี้ค่ะ บวบซูกินี่ มะเขือเทศ มะนาว และน้ำเปล่าค่ะ ส่วนวัตถุดิบฤทธิ์ร้อนนะคะ วันนี้จะมีแครอท ถั่วแขก ตะไคร้ กระเพรา ต้นหอม และเกลือค่ะ นำผักสดทั้งหมดไปล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆพอคำค่ะ เหมือนที่โชว์อยู่ในวิดีโอนะคะ การหั่นผักให้เป็นชิ้นเล็กๆลงก็จะทำให้ผักของเรานะคะ ใช้เวลาในการปรุงน้อยนะคะ ต่อมาก็เอาน้ำเติมลงไปในหม้อเลยนะคะ เติมลงไปประมาณ1ถ้วยแกงค่ะ เราจะต้มน้ำด้วยไฟปานกลางนะคะ รอจนน้ำเดือดค่ะ แล้วเราก็ ค่อยใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ เป็นเครื่องเทศค่ะ ใส่แครอทนะคะ การใส่ผักลงไปนี่เราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะใส่เป็นแครอทลงไปก่อน จากนั้นก็ตามด้วยถั่วนะคะ ตะไคร้ ถั่ว แล้วก็แครอทนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นฤทธิ์ร้อนหมดเลยนะคะ แต่เราสามารถเอามาทำกับข้าวในวันนี้เพื่อปรับสมดุลค่ะ พี่น้องจะนำผักที่ตัวเองหาได้ เท่าที่มีก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ผักที่อยู่เหมือนในวิดีโอนะคะ ต่อมาเราก็ใส่ซูกินี่ลงไปค่ะ ตามด้วยหัวหอมค่ะ หัวหอมนี่เราจะใส่ตอนนี้เพราะว่าต้องการต้มเอาความหวานของเขานะคะ แล้วก็ต้มต่อนะคะ ให้ น้ำเดือดแล้วก็ต้มต่อให้ผักสุกค่ะ เราจะต้มผักด้วยการใช้ไฟ ปานกลางนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้เวลาในการต้มผักนานมากนะคะ อันนี้ก็เราจะใส่ใบหอมลงไปนะคะ ตอนนี้ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่เขาจะสุกง่ายนะคะ เราจะใส่ท้ายๆตอนที่ผักของเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็หมั่นคนเป็นระยะนะคะ ให้เขา เข้ากันแล้วก็ทำให้ผักสุกทั่วๆด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ใส่ใบกระเพราลงไปนะคะ ใบกระเพรามีฤทธิ์ร้อนนะคะ แต่เราจะใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้ต้มยำของเราในวันนี้ค่ะ ต้มพอใบกะเพรายุบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็มะนาวที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ การปรุงเราจะปรุงประมาณ 30% เท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำผักรวมของเรานะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มารับประทานอาหารปรับสมดุลเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันการทำซุปผักกันค่ะ ตอนนี้ที่ฝรั่งเศสนะคะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นลงทุกๆวันเลยนะคะ เราจะมาทำซุปผักเพื่อสุขภาพกันค่ะ มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมี ซูกินี่นะคะ บวบซูกินี่เป็นฤทธิ์เย็นค่ะ แล้วก็หัวหอมเป็นฤทธิ์ร้อน แล้วก็อันนี้เป็น ฟักทองนะคะ ฟักทองของฝรั่งมีฤทธิ์ร้อนค่ะ แล้วก็มี มันฝรั่งเป็นฤทธิ์ร้อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาฟักทอง มันฝรั่งไปปลอกเปลือกนะคะ แล้วก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ว่าทำยังไง
พอเราปลอกเปลือกฟักทองและก็มันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำผักทั้งหมดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนที่อยู่ในภาพค่ะ ยิ่งเราหั่นเล็กเท่าไหร่นะคะ ก็จะใช้เวลาในการต้มน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็นำไปต้มค่ะด้วยไฟปานกลางประมาณ 20 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ เอาเครื่องปั่นมือนะคะลงไปปั่น หรือว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นธรรมดาก็สามารถจะใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นเครื่องปั่นมือค่ะ มันจะสะดวกเราปั่นในหม้อได้เลยค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำซุปผักของเรา แต่ว่ายังเสิร์ฟไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอาไปกรองกับตะแกรงค่ะ เทคนิคนี้นะคะก็จะทำให้ เนื้อน้ำซุปของเราละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้รสชาติของเขานุ่มมากขึ้นค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เราจะกรองไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ พอเราทำหมดแล้วนะคะ เราก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ปรุงรสให้กลมกล่อม ที่นี่อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เราทำซุปฟักทองรับประทานนะคะ เพื่อการปรับสมดุลร่างกายค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปผักของเรา ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปัน อาหารปรับสมดุลในเมนูที่ชื่อว่าต้มข่าผักรวมมิตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็วิธีทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบฤทธิ์เย็นนะคะ ก็จะมีดอกกะหล่ำ บวบซุกินี่ มะเขือเทศ แกนสับปะรด น้ำเปล่า และน้ำมะนาวค่ะ ส่วนวัตถุดิบฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็จะมีถั่วแขก แครอท หอมหัวใหญ่ ข่า ผักชี ใบมะกรูด กะทิ และก็เกลือสำหรับปรุงรสค่ะ เรานำวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ ไปล้างให้สะอาด จากนั้นเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นให้เล็กลงเหมือนที่อยู่ในวิดีโอนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำหม้อตั้งไฟ เทน้ำเปล่าลงไปประมาณ1ถ้วยแกง แล้วก็ต้มต่อด้วยไฟปานกลางนะคะ รอจนน้ำเดือด จากนั้นนะคะเราก็เติมข่า แกนสับปะรด และต้นหอมลงไปค่ะ เป็นเครื่องเทศนะคะ จากนั้นนะคะเราค่อยทยอยใส่ผักต่างๆลงไปนะคะ โดยเราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นถั่วแล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ ใส่ลงไปค่ะ และตามด้วยผักอื่นๆที่เหลือค่ะ เราต้มต่อไปเรื่อยๆจนผักใกล้จะสุกนะคะ จากนั้นนะคะ พอผักของเราใกล้สุกนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปค่ะ เติมกะทิลงไปประมาณ 1/3 ถ้วยแกงของเรานะคะ
จากนั้นก็ต้มต่อให้กะทิเดือดนะคะ โดยเราจะหรี่ไฟลงนะคะ ไม่ให้เขาเดือดแรงนะคะ พอกะทิเราสุกนะคะ เราก็ เติมเกลือลงไปปรุงรสค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟค่ะ เติมมะนาวลงไปนะคะ สุกแล้วนะคะ เตรียมตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต้มข่าผักรวมมิตรของเรานะคะ เป็นอาหารฤทธิ์ร้อน เหมาะสำหรับคนที่มีภาวะเย็นเกินนะคะ หรือว่าวันไหนที่มีอากาศเย็นๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ อาหารปรับสมดุลของเราทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำน้ำนมธัญพืชกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีถั่วลูกไก่ ข้าวเจ้า ถั่วเหลือง ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นส่วนของฤทธิ์เย็นค่ะ ต่อมาก็จะมี ถั่วลิสง ถั่วอัลมอนด์ ถั่วแดง ส่วนนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบฤทธิ์ร้อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนำทั้งหมดนี้นะคะ ไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปแช่น้ำไว้1คืนค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำไว้1คืนแล้วนะคะ ถั่วของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูในอัตราส่วนที่เราจะเตรียมนะคะ ก็จะมีธัญพืช1ส่วนต่อน้ำเปล่า8ส่วนนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำธัญพืชของเราไปปั่นค่ะ หลังจากที่เรานำธัญพืชของเราไปปั่นนะคะ แล้วก็กรองเอากากออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ แล้วก็หมั่นคนเป็นระยะนะคะ เพื่อไม่ให้ธัญพืชของเราติดก้นหม้อนะคะ แล้วก็ไหม้ได้นะคะ หรือว่าใครจะใช้เทคนิคเหมือนที่อยู่ในวิดีโอก็ได้นะคะ ก็คือการใช้หม้อ2ใบนะคะ ใบแรกก็ต้มน้ำ แล้วเราก็เอาหม้อธัญพืชของเราลงไปต้มในหม้ออีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะกันได้ดีสำหรับการ ที่จะทำให้ธัญพืชติดก้นหม้อของเราค่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝากกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ หรือว่าใครชอบรสชาติธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้นะคะ ค่ะ น้ำนมธัญพืชของเราสุกแล้วนะคะ เราต้มประมาณ 25-30 นาทีนะคะ น้ำนมธัญพืชของเรานะคะ เราใช้ถั่วหลากหลายนะคะ ในนี้ก็จะมีโปรตีนสูงมากเลยนะคะ ก็จะดีมากๆค่ะ สำหรับที่เราจะรับประทานแทนเนื้อสัตว์นะคะ นมธัญพืชก็จะไม่มีไขมันด้วยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราตักใส่แก้วเสิร์ฟอุ่นๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะที่เหลือเราสามารถที่จะเก็บใส่ขวดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ได้ประมาณ 3 วันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแบ่งปันกันเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันอาหารปรับสมดุลในเมนูที่ชื่อว่าห่อหมกผักรวมผสมกากธัญพืชนะคะ กากธัญพืชที่เหลือจากการทำนมธัญพืชนะคะ เราสามารถเอามาทำอาหารได้นะคะ มาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบวันนี้นะคะ เราจะไปดูในส่วนของฤทธิ์ร้อนกันก่อนค่ะ ก็จะมีเห็ดชอมปิยองนะคะ แครอท หัวหอม แล้วก็ตะไคร้ กระชาย แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ ส่วนในกากถั่วของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีในนี้ก็จะมีถั่วลิสงที่เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ นอกนั้นก็จะมีถั่วเหลือง ถั่วเขียว และก็ถั่วลูกไก่ค่ะ ในนี้จะเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็จะมีผักกาดขาวเป็นฤทธิ์เย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ ผักกาดขาว ตะไคร้ กระชายนะคะ พริก เห็ดกระเทียม แครอท หัวหอม เหล่านี้นะคะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กลงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ข้าวเหนียวอันนี้แช่น้ำแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็คือ ข้าวเหนียวนะคะ เอาไปแช่น้ำให้จนนิ่ม เสร็จแล้วเราจะเอาไปบดนะคะ ไปบดหรือไปตำนะคะ หรือว่าไปปั่นก็ได้ค่ะ ให้เขาละเอียดลง แล้วก็ผสมน้ำนะคะ เอามาผสม ในส่วนของผักต่างๆของเรานะคะ เรามาดูวิธีทำกันต่อไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรานำผักทั้งหมดเอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ เห็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้ก็คือข้าวเบือนะคะ เรานำไปตำนะคะ เอาไปตำแล้วก็เอาผสมกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของเครื่องเทศค่ะ ส่วนของเครื่องเทศ ถ้าใครชอบที่จะตำให้ละเอียดก็สามารถทำได้นะคะ แต่อันนี้ทำไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ จะเอากลิ่นเขานะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ วัตถุดิบที่เรานำไป หั่นทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนประกอบทั้งหมดไปคลุกให้เข้ากันนะคะ อันนี้ค่ะ จะใส่
กาก ธัญพืชของเราลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เทผักทั้งหมดลงเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเทข้าวเบือลงไป เป็นตัวเหมือนตัวเชื่อมให้ผักต่างๆของเรานะเข้ากันได้ดีนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะขอเพิ่มเติมอีกอันนึง อันนี้ก็คือใบแมงลักนะคะ ใส่ลงไปให้หอม ใบแมงลักก็มีฤทธิ์ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ ค่ะพอเรา คลุกเข้ากันพอประมาณแล้วนะคะ เราก็จะปรุงด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปเลย แล้วเราก็คลุกต่ออีกนิดหน่อยนะคะ มาดูนะคะ คลุกต่ออีกนิดหน่อยค่ะ ให้เกลือเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปตักใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปนึ่งได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะตักใส่พิมพ์ใบตองนะคะ จะได้เหมือนห่อหมกจริงๆไง พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่หม้อนึ่งค่ะ เราจะนึ่งประมาณ 15 นาทีนะคะ อย่าลืมปิดฝาด้วยนะคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วไม่ถึง 15 นาทีดีนะคะ สุกแล้วห่อหมกของเราค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นอาหารฤทธิ์ร้อน เหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะเย็นเกิน หรือในวันที่อากาศเย็นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำอาหารปรับสมดุลค่ะ แล้วพบกันใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันอาหารปรับสมดุลนะคะ ในเมนูที่ชื่อว่าแกงสับปะรดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ วัตถุดิบฤทธิ์เย็นนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าและสับปะรดค่ะ วัตถุดิบฤทธิ์ร้อนนะคะ ก็จะมีพริกแกง ใบโหระพา และก็เกลือค่ะ เรานำสับปะรดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงเหมือนที่อยู่ในวิดีโอนะคะ แล้วก็เด็ดใบโหระพาเตรียมไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมที่จะเอาหม้อตั้งไฟค่ะ เติมน้ำลงไปประมาณ1ถ้วยแกงนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็เติมสับปะรดลงไปต้มด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ต้มต่อค่ะ จนกว่าสับปะรดใกล้จะสุกนะคะ เสร็จแล้วก็เติมเกลือลงไปปรุงนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ พอสับปะรดใกล้จะสุกแล้วนะคะ ก็เติมโหระพาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันต้มต่อจนใบโหระพายุบนะคะ พอสุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหารปรับสมดุลค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขับเคลื่อนรุกคืบสืบความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพร้อยร่างน้อยลิ้วลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระทม บินเนื้อปลักต้มมากมายพลางพรายพนา เราคือผีเสื้อน้อยที่มีวิญญาณนักสู้คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ดันลมห่มฟ้าด้นหาเส้นทางไฟฝัน เราเกิดมาได้ในทุกมุมโลกผ่านเคราะห์โชคกระพือปีกพายพัน จำนวนมหา
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีไม่โทษใครมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ชื่อสร้างสงบขวัญจิตเฟื่องฟูอายุ 42 ปี อาศัยอยู่ประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้สร้างจะมาขอแชร์ประสบการณ์ในการทำอาหารปรับสมดุลตามแนวทางแพทย์วิถีธรรม อาหารไร้สารพิษ อาหารปราศจากเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ค่ะ สร้างได้รับประทานอาหาร ที่ทำปรับสมดุล แล้วก็ปราศจากเนื้อสัตว์มาเป็นเวลา 3 ปีค่ะ ตั้งแต่ได้เข้ามาอยู่ในแพทย์วิถีธรรม มีความรู้สึกเบากาย เบาใจ ผาอยู่ผาสุขค่ะ แล้วก็ ภูมิใจที่ได้ปฏิบัติศีลข้อหนึ่งที่ในการที่ไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เป็นการส่งเสริมในการฆ่าสัตว์นะคะ ตรงนี้ภูมิใจมาก เพราะถ้าคิดในทางกลับกัน สร้างคงจะรู้สึกแย่หรือรู้สึกกลัว ถ้ามีคนจะมาฆ่าเราเพื่อเอาไปทำอาหาร แล้วก็ต้องคอยระวังว่าเมื่อไรจะถูกฆ่านะคะ ตรงนี้มันมีความสุข ที่ได้ที่สามารถทำได้นะคะ แล้วก็มันเกิดในความภูมิใจนะคะที่ทำได้ มันมีความเมตตาอยู่ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ในการ ทำอาหารแบบ ชาวแพทย์วิถีธรรมนะคะ มีคือเรียบง่ายประหยัดนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย คิดแต่เรื่องกินค่ะ ไม่รู้จะกินอะไร เช้าจะกินอะไร เย็นจะกินอะไร กลางวันจะกินอะไร ก็หลงอยู่ในกามนะคะก็ยังติดจิตติดภพอยู่ในกามในการปรุงนะท่านอาจารย์ก็เทศอยู่ว่ายิ่งปรุงมากยิ่งทุกข์มากก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ได้คือ มันมีความสุขมีพลังอยู่ในตัวค่ะ สร้างขอแชร์ประสบการณ์แค่นี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์